สบายนี่สบายนี่ตอนนี้บุญบางไฟบ้านชีพอบุเงนเนาะเมืองนานเนาะแข้งลองขบางเนาะตอนนี้หลังแห้งไฟเข้าวัดเนาะตอนนี้คนล่ายเนาะมวนมวเท่าแก้กัะแหงกันไปแล้วเนาะไปต่อกันเลยเนาะ วันนี้บังไปห้างเดิน ลอยได้นะผมนึ่ยุดเบิรงไงโอ้ oh my god เดห้ห็นเน็โตโคตรจังเลยพู้ปัญญาชน <c oughs> ตั้งอยู่วอยู่ม้อที่ม,มาน่ะเหมือนอีตกที่ตกอะ่ะตกออนบดแล้วตกคนนี้ที่อื่นเนี่ยตกเจ็บคอ,อเลยดิ <laughs> อเอฟเวนส์ตกบดตกอะ่ะ 一万零了。